สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันนางสาวเย็นฤทัยชงถนอมนะคะ ครูใหญ่โรงเรียนราชินีบน และยังเป็นนักเรียนเก่ารุ่น RB 53 ปีการศึกษานี้นะคะ โรงเรียนราชินีบนของเราครบ 96 ปีค่ะ ดิฉันจึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านมางานคืนสู่เหย้า 96 ปีราชินีบน โดยจะจัดขึ้นที่โรงเรียนราชินีบน ซึ่งจัดโดยชมรมนักเรียนเก่าราชินีบนนะคะ บรรยากาศในงานจะเป็นบรรยากาศในสมัยรัชกาลที่ 6 และงานนี้นะคะก็จะมีการแสดงแสงสีเสียง ซึ่งแสดงถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของโรงเรียนราชินีบน ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดความภาคภูมิใจ มีการออกร้านขายอาหารมิชลินนะคะ แล้วก็ยังมีการแสดงของนักเรียนเก่าและนักเรียนปัจจุบันค่ะ งานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 13 ธันวาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วเรามาพบกันนะคะ
เชิดเกียรติกำจรใจ ระบายบงถึงสวนขวัญ